ยินดีต้อนรับคณะกรรมการสำนักงานรับรองมาตรฐาน และประเมินคุณภาพการศึกษา องค์การมหาชน โรงเรียนอนุบาลรุ่งเรืองวัฒนา สังกัดสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชน กระทรวงศึกษาธิการ ตั้งอยู่เลขที่ 103 หมู่ 9 ตำบลโนนชัยศรี อำเภอโพนทอง จังหวัดร้อยเอ็ด ก่อตั้งเมื่อวันที่ 16 พฤษภาคม 2555 เปิดทำการสอนระดับชั้นอนุบาลปีที่ 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 วิสัยทัศน์ มุ่งพัฒนาให้ผู้เรียนเป็นคนดี คนเก่ง มีความเป็นไทย และพร้อมสำหรับวิถีชีวิตในศตวรรษที่ 21 ปรัชญา เรียนดี มีวินัย ใฝ่คุณธรรม สีประจำโรงเรียน สีฟ้าขาว อัตลักษณ์ ยิ้มง่าย ไหว้สวย กิริยางาม สมศักดิ์ศรี ประพฤติดี มีความรู้ ปัจจุบันมีครูและบุคลากรทางการศึกษารวมทั้งสิ้น 16 คน นักเรียน 294 คน บริหารงานโดยนางสาวสุพนิษฐ์เย็นวัฒนา เป็นผู้รับใบอนุญาต นางสาวยานิสาภูฉายา เป็นผู้จัดการโรงเรียน นายโกศินทร์บุญประจักษ์ ผู้อำนวยการโรงเรียน โรงเรียนอนุบาลรุ่งเรืองวัฒนา บริหารงานโดย มุ่งมั่นพัฒนาผู้เรียน และบริหารโรงเรียนสู่ความเป็นเลิศ โดยภาคีเครือข่าย โดยได้รับความร่วมมือร่วมใจ ปฏิบัติงานทุกฝ่ายตามบทบาทหน้าที่ของตนเอง ทั้งผู้บริหาร ครู บุคลากร นักเรียน ผู้ปกครอง และผู้ที่เกี่ยวข้อง ผู้บริหารกำหนดแนวทางการปฏิบัติงาน โดยยึดแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา คณะครูและบุคลากรให้ความเอาใจใส่ดูแล อบรมบ่มเพาะ ระเบียบวินัย ความรับผิดชอบ พัฒนาทักษะชีวิต และเฝ้าระวังความปลอดภัยให้แก่นักเรียน นักเรียนตั้งใจเรียน มีวินัย ใฝ่เรียนรู้ เชื่อฟังบิดามารดา ครูอาจารย์ ให้ความเคารพ มีสัมมาคารวะ ผู้ปกครองให้การสนับสนุน เสียสละทั้งในด้านการดูแล ให้เด็กในปกครองที่เป็นลูกหลานมาเรียนสม่ำเสมอ รวมทั้งร่วมกิจกรรมและสนับสนุนกิจกรรมที่โรงเรียนจัด ชุมชนและหน่วยงานภายนอก พระครูอรุณสิริโชค รองเจ้าคณะอำเภอโพนทอง ให้ความรู้นักเรียนในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา ว่าที่ร้อยตรีเวียงสมมณี ผู้ใหญ่บ้านบ้านวังชัย ให้ความรู้เรื่องเศรษฐกิจพอเพียง โคกหนองนา หน่วยงานโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลให้บริการด้านสุขภาพนักเรียน เฝ้าระวังปัญหายาเสพติด เทศบาลตำบลนนชัยศรีสนับสนุนกิจกรรมต่างๆ และเป็นวิทยากรให้การอบรม ภารกิจและโครงสร้างการบริหารโรงเรียนทั้ง 4 ฝ่าย ประกอบด้วย 1. การบริหารงานวิชาการ นางสาวบุญยรัตน์สุขมี 2. การบริหารงานงบประมาณ นางสาวสุพนิษฐ์เย็นวัฒนา 3. การบริหารงานบุคคล นางนงครานมีหนองใหญ่ 4. การบริหารงานทั่วไป นายวัชรพงษ์รือชา การประเมินคุณภาพภายในสถานศึกษา ระดับการศึกษาปฐมวัย มาตรฐานที่ 1 ผลลัพธ์คุณภาพของเด็กปฐมวัย ตัวชี้วัดที่ 1.1 เด็กเจริญเติบโตสมวัย สุขภาพแข็งแรง และมีพัฒนาการด้านการเคลื่อนไหว โรงเรียนมีจุดเน้นที่จะพัฒนาเด็กให้มีร่างกายแข็งแรง มีน้ำหนักส่วนสูงตามเกณฑ์ เคลื่อนไหวร่างกายคล่องแคล่ว ทรงตัวได้ดี ใช้มือและตาประสานสัมพันธ์ได้ดี โรงเรียนได้ขับเคลื่อนงานโดยผ่านโครงการกิจกรรม ตามแผนปฏิบัติการประจำปี และกิจกรรมประจำวัน เช่น โครงการส่งเสริมการออกกำลังกาย และนันทนาการเด็กปฐมวัย โครงการแข่งขันกีฬาภายใน โครงการอาหารกลางวัน โครงการอาหารเสริมนม กิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะ กิจกรรมกลางแจ้ง มีการบันทึกพัฒนาการเด็ก บันทึกสุขภาพเด็ก บันทึกการชั่งน้ำหนักและวัดส่วนสูง รวมทั้งบันทึกพฤติกรรมเด็ก ตัวชี้วัดที่ 1.2 เด็กมีพัฒนาการด้านสติปัญญา เรียนรู้และสร้างสรรค์ โรงเรียนมีจุดเน้นที่จะพัฒนาเด็กให้มีความรู้พื้นฐานด้านคณิตศาสตร์ สามารถสังเกต จำแนก สนทนาโต้ตอบ เล่าเรื่องให้ผู้อื่นเข้าใจ สามารถอ่านนิทานและเล่าเรื่องที่ตนเองอ่านได้ มีความสามารถในการคิดรวบยอด และการคิดเชิงเหตุผลทางคณิตศาสตร์ และวิทยาศาสตร์ การแก้ปัญหาตัดสินใจในเรื่องง่ายๆได้ มีความสุขและแสดงออกผ่านงานศิลปะ ผ่านเสียงเพลงและดนตรี และแสดงท่าทางเคลื่อนไหวประกอบเพลง จังหวะ และดนตรี โรงเรียนโดยคุณครูได้ขับเคลื่อนโดยผ่านโครงการและกิจกรรมในแผนปฏิบัติการประจำปี และการจัดกิจกรรมประจำวัน เช่น โครงการทัศนศึกษา โครงการสร้างหนูน้อยนักวิทยาศาสตร์ โครงการส่งเสริมพัฒนาการเด็กโดยใช้สมองเป็นฐาน กิจกรรมเสริมประสบการณ์ มีการจัดทำแผนการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ที่สอดคล้องกับกิจกรรม และบันทึกผลหลังการจัดประสบการณ์ เพื่อนำผลไปพัฒนาการจัดกิจกรรม ตัวชี้วัดที่ 1.3 เด็กมีพัฒนาการด้านภาษาและการสื่อสาร โรงเรียนมีจุดเน้นที่จะพัฒนาเด็กให้สามารถฟัง ดู และจับใจความ เล่า สนทนา โต้ตอบ สอดคล้องกับเรื่องที่ฟัง เล่าเรื่องเป็นประโยคต่อเนื่องได้ อ่านภาพสัญลักษณ์ คำ พร้อมทั้งชี้หรือกวาดสายตาตามบรรทัด เพื่อบรรลุตามตัวชี้วัดตามจุดเน้น โรงเรียนโดยคุณครูได้จัดประสบการณ์การเรียนรู้โดยผ่านโครงการกิจกรรม ตามแผนปฏิบัติการประจำปี มีการจัดทำแผนการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ ที่สอดคล้องกับกิจกรรมประจำวัน ที่จัดการเรียนรู้ และบันทึกผลการเรียนรู้ของเด็ก ตัวชี้วัดที่ 1.4 เด็กมีพัฒนาการด้านอารมณ์และจิตใจ โรงเรียนมีจุดเน้นเพื่อพัฒนาเด็กให้สามารถแสดงอารมณ์ ความรู้สึกตามสถานการณ์ กล้าพูด กล้าแสดงออกเหมาะสม เล่นและทำกิจกรรมอย่างปลอดภัยด้วยตนเอง แสดงความพอใจในงานของตนเอง อดทนในการรอคอย มีจิตสาธารณะ ช่วยเหลือแบ่งปัน เคารพสิทธิ รู้หน้าที่รับผิดชอบ อดทนอดกลั้น ซื่อสัตย์สุจริต มีคุณธรรมจริยธรรม มีจิตสำนึกค่านิยมที่ดี และมีความสุขกับศิลปะดนตรีและการเคลื่อนไหว ตัวชี้วัดที่ 1.5 เด็กมีพัฒนาการด้านสังคมและคุณธรรม โรงเรียนมีจุดเน้นที่จะพัฒนาเด็กให้สามารถช่วยเหลือตัวเองในการปฏิบัติกิจวัตรประจำวัน มีวินัยในตนเอง ประหยัดและพอเพียง ดูแลรักษาธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม มีมารยาทตามวัฒนธรรมไทย การรักษาความเป็นไทย กล่าวคำขอบคุณและขอโทษได้ มีปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่นได้อย่างสมวัย เล่นและทำกิจกรรมร่วมกับเพื่อนเป็นกลุ่มได้ ทักทายหรือพูดคุยกับผู้ใหญ่ และบุคคลที่คุ้นเคย ทำงานที่ได้รับมอบหมายจนสำเร็จ มีเมตตากรุณา ซื่อสัตย์ ปฏิบัติตนเป็นผู้นำและผู้ตามได้ มีการประนีประนอมแก้ปัญหา โดยปราศจากการใช้ความรุนแรง โรงเรียนโดยคณะครูได้จัดประสบการณ์การเรียนรู้โดยผ่านโครงการรักสิ่งแวดล้อมและภูมิปัญญาไทย โครงการทัศนศึกษา โครงการพัฒนาคุณธรรมจริยธรรมเด็กปฐมวัย มีการจัดทำแผนการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ที่สอดคล้องกับกิจกรรมประจำวันที่จัดการเรียนรู้ และบันทึกผลการเรียนรู้ของเด็ก โดยทุกมาตรฐานตัวชี้วัด 1-5 ผลการประเมินบรรลุตามตัวชี้วัด ตามจุดเน้นของโรงเรียน คุณภาพระดับดีเลิศ มาตรฐานที่ 2 การบริหารจัดการสถานศึกษาเด็กปฐมวัย โรงเรียนอนุบาลรุ่งเรืองวัฒนา มีหลักสูตรครอบคลุมพัฒนาการทั้ง 4 ด้าน ซึ่งสอดคล้องกับบริบทท้องถิ่น โดยสถานศึกษาออกแบบการจัดประสบการณ์ เพื่อเตรียมความพร้อม เน้นการเรียนรู้ผ่านการเล่นและลงมือปฏิบัติ เพื่อตอบสนองความต้องการของเด็ก มีความสอดคล้องกับวิถีชุมชนและท้องถิ่น ทางสถานศึกษาจัดครูให้เหมาะสมกับการสอน โดยผ่านการอบรม เกี่ยวกับการพัฒนาการศึกษาปฐมวัย ให้มีความรู้ ความสามารถในการคิดวิเคราะห์ และออกแบบจัดการเรียนการสอน โดยครูสามารถสร้างบรรยากาศแห่งการเรียนรู้ มีการจัดสภาพแวดล้อม ทั้งภายในและภายนอกห้องเรียน ที่ส่งเสริมให้เด็กเกิดการเรียนรู้ได้ตลอดเวลา มาตรฐานที่ 3 การพัฒนาคุณภาพ การจัดประสบการณ์การเรียนรู้ เด็กปฐมวัย โรงเรียนอนุบาลรุ่งเรืองวัฒนา ได้ใช้โครงการ รักสิ่งแวดล้อม และภูมิปัญญาไทย โครงการสร้างหนูน้อยนักวิทยาศาสตร์ ในการจัดประสบการณ์ที่เน้นเด็กเป็นสำคัญ มุ่งเน้นและให้ความสำคัญกับพัฒนาการทั้ง 4 ด้าน ให้มีความรู้ ควบคู่คุณธรรม จริยธรรม สามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข ภายใต้คำว่า เรียนดี มีความสุข มีการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ในรูปแบบบูรณาการการเรียนรู้ ผ่านการเล่น Play Based Learning เพื่อให้เด็กได้ประสบการณ์ตรง เกิดการเรียนรู้ สอดคล้องกับหลักสูตรปฐมวัย ห้องเรียนมีบรรยากาศแจ่มใส กว้าง พอเหมาะ มีมุมส่งเสริมประสบการณ์การเรียนรู้ มีการตกแต่งห้องเรียนที่สดใส และมีสื่อการเรียนรู้ที่เอื้อต่อการจัดประสบการณ์ การเรียนการสอน มีการประเมินพัฒนาการปฐมวัย การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ และกิจกรรมประจำวัน โดยใช้เครื่องมือวัดผลที่หลากหลาย การประเมินคุณภาพภายในสถานศึกษาระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน มาตรฐานที่ 1 ผลลัพธ์ของการเรียนรู้ ในระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนอนุบาลรุ่งเรืองวัฒนา พัฒนาผู้เรียนด้วยวิธีการที่หลากหลาย เพื่อให้ผู้เรียนเกิดกระบวนการเรียนรู้ตามศักยภาพของผู้เรียน เป็นไปตามมาตรฐานและตัวชี้วัดของหลักสูตร พัฒนาคุณภาพผู้เรียนทั้ง 3 ด้าน คือ ด้านความรู้ ด้านทักษะ และด้านคุณลักษณะอันพึงประสงค์ เน้นการอ่านการเขียนได้ของผู้เรียนเป็นสำคัญที่สุด ครูจัดกิจกรรมการเรียนการสอนแบบ Active Learning มีการใช้เทคนิควิธีการสอนที่หลากหลาย ใช้สื่อเทคโนโลยีในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน มีการใช้กระบวนการ PLC เพื่อร่วมกันหาแนวทาง แก้ไขพัฒนาผู้เรียน กำหนดกิจกรรมการเรียนรู้ การวัด และการประเมินผล ส่งผลให้ผู้เรียนมีสมรรถนะตามหลักสูตรสถานศึกษา สามารถประยุกต์ใช้ทั้งความรู้ ทักษะ และเจตคติในการพัฒนาการเรียนรู้ การแก้ปัญหา การปรับตัวให้พร้อมรับการเปลี่ยนแปลง และดำรงชีวิตได้อย่างเหมาะสม นอกจากนั้น สถานศึกษายังมีการจัดกิจกรรมที่สนับสนุนการเรียนรู้ เช่น กิจกรรมรักการอ่าน กิจกรรมท่องบทอาขยาน กิจกรรมคัดลายมือ กิจกรรมชุมนุม และกิจกรรมวันสำคัญต่างๆ มีผลการประเมินตามค่าเป้าหมาย มีผลการทดสอบระดับชาติสูงกว่าระดับเขตพื้นที่ และระดับชาติ อีกทั้งผู้เรียนมีทักษะในการใช้สื่อเทคโนโลยีสารสนเทศ ในการสืบค้นข้อมูล หรือแสวงหาความรู้ด้วยตนเอง รวมทั้งสามารถจำแนกแยกแยะ รู้เท่าทันสื่อ และสังคมที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ผู้เรียนมีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ตามที่หลักสูตรสถานศึกษากำหนด มีความรับผิดชอบ มีคุณธรรม จริยธรรม และจิตอาสา มีความภูมิใจในท้องถิ่นและความเป็นไทย ยอมรับการอยู่ร่วมกันบนความแตกต่างและความหลากหลาย มีทักษะพื้นฐานความรู้ด้านการประกอบอาชีพ ผู้เรียนมีสุขภาวะร่างกายที่ดี สามารถทำงานร่วมกับผู้อื่นตามหลักประชาธิปไตย ได้แสดงความคิดเห็นได้อย่างสร้างสรรค์ มาตรฐานที่ 2 การพัฒนาคุณภาพการบริหารจัดการสถานศึกษา โรงเรียนบริหารจัดการโดยยึดหลักการมีส่วนร่วมของทุกฝ่าย ภายใต้หลักธรรมาภิบาล และกระบวนการบริหารจัดการที่ยึดขั้นตอนของวงจรคุณภาพ การบริหารงานเชิงระบบ PDCA และทั้งนี้ได้ใช้กระบวนการตามระบบการประกันคุณภาพการศึกษา เป็นแนวทางในการดำเนินการสร้างความรู้ ความเข้าใจ และความตระหนักถึงความสำคัญในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา แก่ครู บุคลากร คณะกรรมการบริหารโรงเรียน ผู้ปกครอง และผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่าย ทั้งภายในและภายนอก ได้มีส่วนร่วมในการกำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจ และค่านิยมของสถานศึกษา ที่สะท้อนผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียน ตามหลักสูตรสถานศึกษา มีการวิเคราะห์สภาพปัญหา เพื่อนำไปเป็นแนวทางในการจัดทำนโยบายและทิศทางการบริหารงานอย่างเป็นระบบ สถานศึกษามีการบริหารงานอย่างมีส่วนร่วมระหว่างครู บุคลากรทางการศึกษา และผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง จัดทำแผนงานพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา เพื่อเป็นการพัฒนาความรู้และทักษะวิชาชีพ ผู้บริหารส่งเสริมให้ครูมีกระบวนการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC อย่างสม่ำเสมอ การนำผลการประเมินความสามารถด้านการอ่านของผู้เรียน อาทิ การประเมินคุณภาพผู้เรียน NT และการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน ONET ไปใช้ในการวางแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาได้อย่างมีประสิทธิภาพ ครูและบุคลากรทางการศึกษา มีการใช้สื่อ อุปกรณ์ และเทคโนโลยีที่หลากหลายในการจัดกิจกรรม การเรียนรู้ที่เหมาะสมกับผู้เรียน สถานศึกษา มีการจัดสภาพแวดล้อม อาคาร สถานที่ที่ปลอดภัย และถูกสุขลักษณะ มีสิ่งอำนวยความสะดวกที่เพียงพอ เหมาะสมต่อการจัดการเรียนรู้ และสนับสนุนการพัฒนาตนเองของผู้เรียน มาตรฐานที่ 3 การพัฒนาคุณภาพการจัดการเรียนรู้ ครูจัดกิจกรรมการเรียนการสอนแบบ Active Learning โดยใช้กระบวนการ PLC ในการวางแผนการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ร่วมกัน ครูมีความตั้งใจ มุ่งมั่น เสียสละในการพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้และวิชาชีพของตนเอง จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานตามบริบทสถานศึกษาและท้องถิ่น โดยคำนึงถึงความแตกต่างระหว่างบุคคลและความต้องการของผู้เรียน เพื่อเสริมสร้างสมรรถนะและคุณลักษณะที่พึงประสงค์ เน้นการลงมือปฏิบัติจริง มีการวิเคราะห์ผู้เรียน ใช้สื่อเทคโนโลยีในการจัดการเรียนการสอน และนำภูมิปัญญาท้องถิ่นมาบูรณาการในการจัดการเรียนรู้ในแต่ละวิชา มีการวัดและการประเมินผลการเรียนรู้ด้วยวิธีการที่หลากหลายอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง โดยการมีส่วนร่วมของผู้เรียน ผู้ปกครองเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ มีข้อมูลสารสนเทศที่เป็นปัจจุบันพร้อมใช้งาน และมีการนำผลมาประเมินมาเป็นข้อมูล ในการพัฒนาศักยภาพผู้เรียนอย่างเหมาะสม ครูได้รับการนิเทศติดตามการเรียนการสอนอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้ผู้เรียนมีความสุขสนุกกับการเรียน ครูมีความสุขสนุกในการเรียนการสอนร่วมกับนักเรียน